ครับผมเรามาเรียน noun บทที่ สอง กันต่อเลยนะครับ เรามาดู example ครับตัวอย่างครับเพื่อให้เห็นความเข้าใจนะครับตัวอย่างที่หนึ่งก็คือ Jack plays football in college นะครับ ประธานก็คือแจ็คนั่นเองครับ แจ็คเป็นไงครับ แจ็คแจ็คก็คือชื่อคนนะครับ คือ proper นะครับ proper noun คือชื่อเฉพาะเจาะจงนะครับ แล้วก็เป็น singular ครับ เพราะแจ็คมีแค่คนเดียวเห็นไหมครับ play นะครับ play คือ verb นะครับ แล้วก็ football football ก็คือ noun นะครับ เป็น common noun นะครับ ไม่ได้เจาะจงนะครับว่าเป็นลูกบอลชนิดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็น singular นะครับ เพราะมีลูกบอลเพียงแค่ลูกเดียวนะครับ แล้วก็ in college นะครับ college ก็คือไม่ได้เจาะจงใช่ไหมครับว่าเป็น college ที่ไหนนะครับ ไม่ได้บ่งบอกว่าชื่อสถาบันเป็นใครนะครับ เป็นอะไรนะฮะเพราะนั้นคือ common noun ครับ แล้วก็เป็น singular ครับผม เรามาดูตัวอย่างที่ สอง กันเลยนะครับ ก็ the pilots นะครับ will land นะครับ the plane in ยู เอส เอ the pilots นี่นะครับก็เป็น common noun นะครับ อ่า แล้วทีนี้มันมีเติม s เห็นไหมครับ เติมท้ายแสดงว่ามากกว่าหนึ่งครับ ก็คือ plural นะครับ will land นะครับ the plane นะครับ ทีนี้ plane เนี่ยเครื่องบินเนี่ยนะครับ ก็เป็น common noun นะครับ ไม่ได้เจาะจงนะครับว่าเป็น Boeing นะครับ หรือ Airbus อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็น singular noun เพราะมี plane แค่เครื่องเดียวนะครับ in ยู เอส เอ นะครับ แน่นอนครับ ยู เอส เอ เป็น proper noun ครับ เห็นไหมครับ สังเกตครับ ยู เอส เอ ขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่นะครับ capitalize นะครับ เพราะฉะนั้น proper noun จะขึ้นต้นด้วย capitalize เสมอนะฮะ แล้วก็เป็น singular นะครับ แน่นอนครับ singular อย่างแน่นอน เพราะประเทศสหรัฐอเมริกาไม่มีมากกว่าหนึ่งประเทศอย่างแน่นอนนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างง่ายๆนะครับ เผื่อเรียนแล้วจะเข้าใจนะครับนึกภาพออกนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมเรื่อง noun จริงๆ noun มันมีมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะสอนเพิ่มเติมนะครับ ช่วงนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ